วันนี้จูนทำต้มส้มปลานิลนะคะ ต้มแบบอีสานค่ะ เดี๋ยวจูนจะพาไปดูวิธีทำแบบง่ายๆของคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ ใส่เครื่องปรุงตามที่เรามีค่ะ จูนจะบอกว่าจูนใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจูนขอล้างปลานิลก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหอมแดง เกลือ น้ำเดือดดีก็ใส่ปลานิลลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลาค่ะ เราค่อยชิมนะคะ เดี๋ยวจูนจะใส่พริกแดงเลยค่ะ ชิมรสชาติตามชอบค่ะ แล้วจูนก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ทีนี้ก็รอให้สุกแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ผักค่ะ ก่อนปิดเตาจูนก็ใส่ใบแมงลักนะคะ จูนมีเป็นแบบแห้งค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จค่ะ ตอนจะกินเราค่อยไปบีบมะนาวใส่ให้เปรี้ยวตามใจค่ะ อีกอันที่ต้องใส่นะคะก็คือพริกทอดค่ะ พริกแห้งทอดค่ะ ใส่เพื่อความเผ็ดนะคะ แค่นี้ก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ จูนพร้อมกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ วันนี้เมนูอร่อยมากเลยแหละ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากอกแล้วค่ะ มื้อนี้จูนเฮ็ดต้มส้มปลานิลแบบอีสานนะคะ หรือว่าต้มยำน้ำใสอะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแจ่วปลาแดกตอนนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 4:20 น.ค่ะ มากินข้าวเที่ยงกับจูนค่ะ มามาค่ะ The time now 4:20 p.m. I'm going to have Tom Yum tilapia, yeah, clear soup. Come join me, come come. <laughs> I'm so hungry now. มาพี่น้องมา เดี๋ยวจูนเอากล้องเขาไปข้างล่างคือเก่าค่ะ ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง โอ้โอ้ตายตายกลับมาฮอดอันปามโปนากะตก คือเมืองปามโปนาอยู่แล้วค่ะ เป็นเมืองที่ฝนตกดุ มาค่ะ จูนซื้อมาจากเบดิดอม มันเข้ากับอากาศพี่น้อง นี่แจ่วปลาแดกตอนปลาแดกก็เฮ็ดเองครับต้นหอม นี่คือส่วนที่ชอบที่สุดคือหัวปลานิลค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ ปลานิลแช่แข็งจูนซื้อสองตัว <laughs> จูนไปเยี่ยมน้องที่รู้จักกัน ก็เลยเอาไปให้ไปฝากเพิ่นตัวหนึ่งค่ะ อยู่คาเฟ่ต้มส้มน้ำใสแบบบ้านเฮาแซ่บค่ะ เฮ็ดง่ายๆแบบที่เขามีเครื่องอยู่ เมนูนี้ค่ะไม่ได้คือข่าตะไคร้ใบมะกรูด ส่วนอย่างอื่นเราสามารถ ปรับปรุงได้ค่ะ สามารถใช้ในสิ่งของที่มีอยู่ที่นี่ จ้าพี่น้อง อากาศหนาวๆค่ะ ฝนตกแล้วก็ครึ้ม รูปไปดูดอกก็ได้เฮ็ดคลิปกินเลยค่ะ บ่บางค่ะ คันเสื้อของมันมีแดดกับมิตรภาพกันออกไปนั่งดื่ม อยู่ชายทะเลค่ะ เมืองทะเลเมืองค้นค่ะ แล้วไปได้เฮ็ดข้าวกินได้เฮี้ยน บางวันพุธไปเยี่ยมน้องคนไทยค่ะ เฮ็ดกับข้าวไปให้เพิ่นกิน ขับรถประมาณ45ชั่วโมงเอา45นาที สวงเลยแบบที่นี้ กินหอดทุ่งหน้าหอมๆแบบที่นี้กินไปกินเมนูนี้ หิวครับ คุณสามีว่าต้องสิหาโอกาสไปอีก เพราะว่าอยู่พี่มัน อากาศบ่เป็นใจพี่น้องค่ะ ฝนตกแฉะ มาลวกกระสุนค่ะ เสียงเด็กหน่อยค่ะ มาอยู่น้ำค่ะ กับวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วอยู่กับแม่อาทิตย์นี้อยู่กับพวกเราค่ะ วันอาทิตย์เว้นอาทิตย์ จนกินข้าวเซ็ต สิพากัน กับเด็กหน่อยละค่ะซอยกัน ประดับต้นคริสต์มาสค่ะ มาอยู่สเปน2 ปี เทื่อแรกได้กินปลานิ่นเป็นโตค่ะ ปลานิ่นแบบที่เป็น แหล่เอาใต้เนื้อมาจูนพ่อได้กินอยู่ค่ะ พริกหวาน ย่างไปเรียนกับฝนตก มันหองคอ ว้าว อาหารอีสานบ้านเจ้าของกินแซ่บ เรื่องเมืองอยู่ซ่องถุง ว่าปลานิ่นออกมาจากไส ว่าจะไปเปิดอ่าน ว้าวจูนเริ่มฮ้อนค่ะ เหงื่อเริ่มแตกค่ะ ตรงหัวมันก็กินยากหน่อยนึงแต่มันเป็นหม่องที่แซ่บค่ะ <laughs> มันได้แทะมันได้ดูดกระดูกค่ะ ว่าเหงื่อแตก ส่วนมากตรงนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักกินอยู่เด้ค่ะ ผู้เฒ่าผู้ชายนะคะ เพิ่นว่ามันแซ่บค่ะ <laughs> ปลาแดกอยู่ต้องกินดีๆค่ะ ก้าง ตำละเอียดโพด ปลาแดกโต กินส่วนหางก่อน หางปลา ปลานิลนู้มึงพี่น้อง เนื้อขาวๆค่ะ กินไปก็ย่านก้างติดคอไปนำ มักหม่องมันทองข้อดีๆนี่ล่ะ น้ำแกงบ้านเฮา <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนเว้ย เนื้อขาวๆ ย่างกลับมาจากโรงเรียน ฝนมันก็ตกเนาะค่ะลมก็พัด อายฝนก็ถูก เด็กน้อยก็เป็นไข้ด้วยค่ะ อากาศมันเปลี่ยนดู จูนก็สิเริ่มละจูนว่า แต่ก่อนนอนก็ต้องกินยาพาราก่อนค่ะ ยำบักพริก <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ว้าว ยำบักพริก ต้มส้มปลาอีสานบ้านเฮาเพิ่นบ่เฮ็ดเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ จูเฮ็ดแบบนั้นแหละค่ะบ่เผ็ด เพราะคันอยากกินเผ็ดก็กินบักพริกแห้งได้ คอเปียกแล้วค่ะ พุงปลา โอเคค่ะพี่น้องค่ะจูนทักทายซ้ำนี้ค่ะเดี๋ยวจูนจะกินต่ออยู่น้ำข้ามเจ้าของน้ำหมูเริ่มมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาพอกันเนาะค่ะคลิปนี้จูนขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ